อันนี้ไม้ติดไม้ติดอยู่พื้น
สวัสดีครับพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับรายการ Spook Tube นะครับผม และนี่คือ อี พี ที่สี่นะครับผม ลานนี้เราอยู่ที่บ้านร้างแห่งใหม่นะครับ ไปกันเลยครับ
อ่านี่หว่า
เฮ้ยบาร์
เนี่ย
แบบละ
เฮียชงชง Bloody Mary หน่อยครับ
กูได้ยินกูได้ยิน
ไอ้เหี้ย นี่แมวตายไอ้สัตว์
นี่นะฮะคือ โครงกระดูกของแมวนะครับ ที่ตายอ๋อคุณยายาสีฟันยี่ห้ออะไรครับ
ตาย เอาหมอฟันเอาหมอฟันเอาเป็นที่อะไรอะชักได้แล้วดิ
สวัสดีครับ ครับผม
ตัวอะไรเลยวะ
อยู่ที่นี่มานานหรือยังอ้าว
วิ่งวิ่ง เฮ้ยผีช่องแอร์เฮีย
เฮ้ย สวัสดีฮะนี่ไง นี่นี่นี่ไม่ทราบว่าคุณใช้ยาสีฟันยี่ห้ออะไรครับฮัลโหล
ดูจู่ดูจู่น้อง
สวัสดีครับ
ตัวอะไรอ่ะ
โอ้ย
โอ้ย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 เจ็บเจ็บ
โอ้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 อันของจริงนี่ของจริงนี่ของจริงไอ้เหี้ยเหี้ย
พลาดพลาด
เออ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับขอสัมภาษณ์หน่อย
เอาบวกเหรอ
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ
บ้าที่อะไรกูวิ่งแล้วกูวิ่งแล้ว
ขอสัมภาษณ์หน่อยครับ ขอสัมภาษณ์หน่อย
ไล่กูเหรอ
ขอสัม
ไล่กูมันไล่กู
สวัสดีครับ สวัสดีครับโอ้ย
ไล่กู มันไล่
สวัสดีครับขอสัมภาษณ์
โอ้ยโดนต่อย ไอ้ตายห่าหนึ่ง ไงอะ เอาไงอะ เอาไงอะ ถ่ายไปดิ
ว้า
เอาเอาเอา